สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy Official วันนี้ครับ ฉลอง เก้าร้อย sub กันหน่อยเนะก็จะมาสอนเรื่อง Hue หรือ Star อ่า Saturation นะครับ อ่ามันก็ทั้ง สอง อันนั่นแหละนะเออ Hue ก็คืออะไรก็คือสีครับ อ่า เราสามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้นะฮะ อยากเปลี่ยนสีตรงไม้เนี่ยนะ เอ้ยไม่ใช่ดีตรงหญ้าดีกว่าเอาง่ายสุดนะ ตรงหญ้าอยากเป็นเป็นสีเขียวเป็นสีส้ม สีแดง สีน้ำม่วง เออ สีน้ำเงิน สีม่วงอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ ส่วน saturation ก็คือความอิ่มตัวของสีให้มัน อ่า ให้มันไอ้นี่ไปเลยนะฮะ ให้มันอิ่มอิ่มตัวไปเลย ให้มันแบบจุใจจนแตกไปเลย อะไรประมาณนั้นนะฮะ หรือว่าน้อยๆหน่อยอะไรประมาณนั้นก็ได้นะฮะ ให้มันซีดๆอะไรประมาณได้ได้หมดนะฮะ โอเค เราก็จะมาดูวิธีการปรับ Hue แล้วก็ Saturation กันเลยนะครับ ไม่ใช่ Hue นะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ กดที่ Image ครับ แล้วก็ไปที่ Adjustment Adjustment เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอ่า property เกี่ยวกับ layer ทั้งหมดเลย อย่างเช่น brightness level อะไรพวกนี้นะ วันนี้ผมก็จะมาสอน Hue และ Saturation นะครับ จุ๊บ กดเข้าไปนะ ก็ช่วยอีกทีนะครับ กด image นะฮะ อ่ะ ขอกดโอเคหน่อยนะ กด image กด as อ่า adjustment แล้วก็เลื่อนไปนะครับ ก็อยู่ใต้อ่า visible นะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ hue hue saturation เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีให้นะครับ เรามาดูเครื่องมือแรกกันหน่อยนะ ไม่ใช่เครื่องมือหรอกเป็นแท็บแรกนะ preset preset ก็คือเป็นการเซตไว้นะครับ เราก็สามารถเซตใหม่ได้นะ เออ อันนี้ default ก็ปกติเลยครับ มันจะตรงหมดเลย ศูนย์ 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 นะฮะ อ่า อ่า อันนี้เป็น Clean Cyanotype นะครับ Cyanotype ก็จะออกแบบเทาๆหมองๆนิดนึงนะ เออ ต่อไปครับ เราก็จะไปปรับเป็น Insert Saturation More นะฮะ นี่ก็จะดูความมีความอิ่มตัวมากขึ้นเห็นไหม Saturation เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์บวก สามสิบ เลยนะครับ ก็จะมีความอิ่มตัวมากยิ่งขึ้น ไป Insert Saturation ไม่ more แล้วนะ อันนี้ก็จะเพิ่มมา สิบ นะ ก็ไม่ต่างเลยจากเมื่อกี้ Old Style Vintage Vintage หน่อยก็จะประมาณนี้นะฮะ Saturation ก็จะหมองๆหน่อย แล้ว Lightness ก็จะสว่างหน่อยนะฮะ Red Boost โอ้โห นี่คือ boost สีแดงนะฮะ แต่ผมว่าไม่ออกดูแดง เออ มันก็ออกดูแดงแหละนะ สีมันสดๆ ขึ้นนะฮะ ต่อไป Sepia Sepia นี่ก็ออกแบบมืดๆ หมองๆ นะ ต่อไป Strong Saturation โอ้โห อันนี้แจ๊อ่าปี๊ดกับชาวบ้านเขาเลยนะฮะ อ่า ก็ Strong Saturation มันก็จะมากกว่า Insert Saturation More นะฮะ อ่า ต่อไปครับ Yellow Boost อันนี้ก็จะ boost ความสีเหลืองนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเออ มัน boost ได้แหละนะ ผมดูแล้วนะ เห็นไหม แล้วก็จะมี Custom ก็คือของเราเองแหละนะ เราจะ Custom ของเราเองได้นะฮะ เราเซตจาก Default มาก่อนนะ อิง Default มา เรามาเครื่องมือแรกเลย Hue นะครับ Hue เรามาดูกันว่ามันปรับยังไง Hue นะครับ เวลาปรับนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะอ่า อยากให้หญ้าเป็นสีม่วงๆ อยากให้หญ้าเป็นสี อ่า สีอะไรเดีย สีเหลือง อ่า สีเหลือง อยากให้หญ้าเป็นสีน้ำเงิน อะไรประมาณนี้ได้หมดนะครับ โอเค หรือว่าปรับให้หญ้าเป็นสีน้ำเงิน แต่อยากให้ท้องฟ้าหรืออยากให้สิ่งอื่นเป็นสีน้ำเงินไปด้วย ทำยังไง ดูแถบสองอันนี้ครับ แถบสองอันนี้นะครับ ก็จะมีสองเมนูครับ Colorize กับ Preview Colorize นะครับ ก็จะเป็นการที่ผมบอกไปก็คือให้มันเป็นสีเดียวทั้งหมดนะครับ ที่เราปรับนะ ตรง Hue เนี่ย ไอ้ตรง Hue เนี่ย ให้มันปรับเป็นสี อ่าเขาเรียกสีน้ำเงินทั้งหมดเลย ทำยังไง เรามาดู กดติ๊กที่ ติ๊กที่ Colorize ครับ นี่ก็จะออกแบบนี้ครับ อ่ะ มันจะเซตไปอย่างนี้ แล้วก็เซตมาให้มัน default ก่อนนะ เอ้ย อ่า นะฮะ กด Colorize ปุ๊บ แล้วก็ติ๊กมาเลื่อนเลยนะครับ อ่า นะฮะ มันก็จะเปลี่ยนไปตาม ตามชาวบ้านเขาไปหมดเลยนะฮะ Saturation แล้วก็ปรับขึ้นได้นะฮะ อ่า ปรับขึ้นได้เลยนะฮะ ปรับขึ้น ยิ่งปรับขึ้นยิ่งสด ยิ่งอิ่มตัวนะฮะ อ่า นี่ ปุ๊บ นี่ครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลื่อนเลยนะครับ ไม่เหมือนที่ไม่ติ๊ก Colorize ไม่ติ๊ก Colorize มันก็จะเป็นแบบสวะ อ่า สลับไปสลับมา เอาง่าย invert ของสีที่เราอยู่เนี่ยนะ อย่างเช่น อันนี้สมมุติเป็นสีเขียวนะครับ มันก็จะเป็น invert ของสีนั้นเลยนะครับนะท่านผู้ชม เป็น invert แต่ละสีไม่เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ เป็น invert กัน มันผกผันกัน กด color light มันก็จะเป็นตามตามกันเลย อันนี้สีสดไปหน่อยนะ ขอรีหน่อย ขอรีหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ มันก็จะตามตามกันแบบนี้เลย ผมจะเอาสีออกเขียวหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ เหลืองๆหน่อยก็ได้ ส่วน Lightness ครับ ไม่มีปัญหาครับ Light ก็ตามชื่อมันเลยก็คือสว่างขึ้นนะครับ ยิ่งปรับยิ่งสว่าง โอ้ยแสบตา ยิ่งปรับยิ่งหรี่ก็มืดไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็แล้วแต่ที่จะปรับได้นะครับ โอเค อันนี้ก็สามารถปรับสีได้นั่นเองนะ ส่วนสามเครื่องมือนี้ก็จะมี อ่า มันทำได้นะฮะ มันก๊อปสีได้นั่นเองนะ แล้วก็ไปโยงก๊อปสีปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม ก็โอเคนะ ไอ Hue กับ Saturation เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะ Saturation เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เรามาดูสิ่งแรกกันเลยนะครับ มันทำมันสามารถทำไอ้นี่ได้ครับ มันสามารถทำให้สี หรือว่า object นั้นๆ สามารถให้เป็นแบบเงาแบบสะท้อนแสงได้เหมือนที่เขาทำกันนะครับ อ่า นี่ฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็สามารถปรับได้นะ มันก็จะเป็นไปตามนี้เหมือนกัน เราปรับเป็น color light ครับ ปึ๊บ แล้วเราจะปรับเป็นสีออกไอ้นี่หน่อยแล้วกันนะฮะ ออกเขียวเอฟ้าฟ้าหน่อยนะฮะ โอเค lightness ปรับสูงหน่อย ประมาณนี้นะฮะ ดูดีๆนะครับท่านผู้ชมดูดีๆ ปรับให้มันใหญ่หน่อยให้ชัดเจน ดูดีๆนะครับ นี่ครับผมลากไปอันแรกนะฮะอ่าปึ๊บนี่มันเป็นสีฟ้าทันทีทันตาเห็นเลยนะครับอ่านะฮะก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนอยากให้สอนละเอียดยังไงก็สามารถติดตามได้อ่ะขอมาดีกว่านะฮะถ้าไม่มีใครขอเดี๋ยวผมทำให้นะฮะเออไม่ต้องขอได้เอาจริงๆนะ จริงๆก็เดี๋ยวสอนนะครับเป็น อี พี หน้าเลยกันนะ ไม่ก็อีกหลาย อี พี นะครับท่านผู้ชมสำหรับ Photoshop นะ เออได้แล้วมีข่าวหรือว่า Photoshop สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะมาพร้อมกับ สอนใช้ Photoshop สองพันยี่สิบเอ็ด อี พี หนึ่ง เอ้ยไม่สิ เป็น E เป็นซีซั่นสองเลยอะไรประมาณด้านอะไรประมาณนั้นได้หมดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับฟีเจอร์ของ Hue แล้วก็ Saturation นะครับ ที่สามารถประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมก็จะสามารถใช้ brush tool สีขาวนะครับในการละเลงสีเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าอยากรู้ไหมครับว่าทำไมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้ากันเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างบนหน้าจอยกเว้น dislike ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม Airwavy Official วันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ